รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ดีป้าแถลงแผนการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้แนวคิด ดีป้า Unstoppable ปีที่ เก้า ก้าวอย่างไม่สิ้นสุด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล นำคณะผู้บริหารระดับสูง ร่วมแถลงการดำเนินงาน พร้อมเดินหน้าตามแผนงานที่สอดรับกับภารกิจรอบด้าน ชูแนวทาง Perform Better Think Faster และ Live Better ตอกย้ำการทำงานเพื่อคนไทยและประเทศไทย
เราทำงานอยู่ในระดับของ เก้า ปีแล้ว ผมเชื่อว่าการทำงาน สองพันหกสิบเก้า เนี่ยเรายังทำงานโดยไม่หยุดยั้งในการเป็น facilitator ที่สำคัญ เราไม่เคยคิดแทนทำแทนหรือทำให้นะครับ แต่เราพยายามอยากให้ทุกคนที่เป็นภาคเอกชนเข้ามาร่วมทำงานกับเรา พลังเหล่านี้จะทำให้เมืองไทยเนี่ยก้าวพ้นผ่านที่เราคิดว่ามันเป็นวิกฤต เราต้องเปลี่ยนวิกฤตนั้นเป็นโอกาสสำหรับคนไทยเราให้ได้นะครับ ขอเชิญเชิญทุกคนเข้ามาช่วยสนับสนุนในการทำงานของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของทุกกลุ่มงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ดีป้าพร้อมเดินหน้าสานต่อการทำงานเพื่ออนาคตของคนไทย และพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลไทยให้อยู่ในระดับชั้นนำของโลก